สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดหวยมาเลรางวัลใหญ่ สี่ สูตรง่ายๆค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็นหลักพันรางวัลที่สองบวกหลักพันรางวัลที่หนึ่งหลักสิบรางวัลที่สองบวกหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งหลักพันรางวัลที่สามบวกหลักร้อยรางวัลที่สามและหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักร้อยรางวัลที่สองค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ สูตรของเรานะคะ บอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้านะคะ เราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันค่ะ เอาละค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบห้าคูณสี่สิบสี่ นะคะ เท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้าสิบเก้า คูณ ยี่สิบห้า นะคะ เท่ากับ สอง สี่ เจ็ด ห้า ค่ะ และ สิบห้า คูณ เก้าสิบ นะคะ เท่ากับ หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ ค่ะ เลขเดี่ยวที่เราได้นะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า และ สาม ค่ะ ตัวเลขจากสูตรนะคะ ก็จะได้เป็น สอง บวก หนึ่ง เท่ากับ สาม เจ็ด บวก หนึ่ง เท่ากับ แปด หนึ่ง บวก สาม เท่ากับ สี่ และ ศูนย์ บวก สี่ เท่ากับ สี่ ค่ะ เลขเด็ดที่เราได้นะคะ นั่นคือ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ สาม แปด สี่ สี่ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด และ ศูนย์ สี่ หก หก ค่ะ เลขเด็ดรางวัลใหญ่ที่เข้านะคะ มีทั้งหมด สอง รางวัลด้วยกันค่ะ ก็คือ สาม แปด สี่ สี่ และ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ก็เป็นตัวเลขนะคะที่มาจากสูตรและตัวเลขเดี่ยวในสูตรนี้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดหวยมาเลในงวดที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้กันเลยค่ะ ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น เก้า คูณ หกสิบ นะคะ เท่ากับ ห้า สี่ ศูนย์ ค่ะ หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์นะคะ สามสิบสาม คูณ ศูนย์ ก็จะได้เป็น ศูนย์ ค่ะ สามสิบแปด คูณ สี่สิบสี่ เท่ากับ หนึ่ง หก เจ็ด สอง ค่ะ เลขเดี่ยวที่เราได้นะคะ นั่นคือ ห้า ศูนย์ หก เจ็ด สอง สี่ และ หนึ่ง ค่ะ ตัวเลขจากสูตรนะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์ บวก ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ ศูนย์ บวก ห้า เท่ากับ ห้า หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด และศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ค่ะ และเลขเด็ดที่เราจะจับคู่ให้คุณในงวดที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ นั่นคือ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หก เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ และ หก เจ็ด สอง ห้า ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปนะคะ เป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนนะคะ หรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ แอดบอกทุกงวดนะคะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปนะคะ จะมีตัวเลขที่เข้าบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย